สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
ค่ะ
ค่ะ ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะเป็นไงช่วงนี้มีดารามาฝากกันใช่ไหม
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ มีดาราอีกเช่นเคยค่ะคุณพี่ผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นคนที่
สวย จากไม่สวย
เขามีวิวัฒนาการของความสวยค่ะ
อ๋อเด้งดึง
เมื่อก่อนคือเต้นเก่งเป็นนักร้องเสียงดีใช่ไหมคะ
เสียงดี
ตอนนี้ค่ะกลายเป็น
เซ็กซี่
ดาราสาวเซ็กซี่สวยโอ้
เซ็กซี่เก่า
my god คุณหน้าเธอแบบว่า
อืม หน้ากอด
ไม่อยากจะพูดว่าไปทำหรืออะไรไม่ได้พูดนะคะนี่ไม่ได้พูดค่ะ
อือหือ อื มก็ไม่เป็นไรทำ
สวยผิด สวยผิดหูผิดตาว่ากันเถอะ
ปิดหูแล้วมันจะดีตรงไหนแล้วเธอ
ผิดหูผิดตา
ปิดหู
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มาพูดถึงความสวยของเธอค่ะ
มา
เรามีข่าวคุณ
เขาเมาส์เธอ
หญิงรัฐา
อืมก็มาว่าไง
โดนเมาส์ค่ะ
ว่า
โดนชาวพันทิปวิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ เกี่ยวกับการ
ค่ะ
รับพากย์หนังเรื่องแรกนะคะ
อืมแล้ว
เขาบอกว่าไม่เป็นธรรมชาติเลยคุณ
ไม่โดนใจ
โอ้พากย์อะไรคะเนี่ย
เอา เอาผู้หญิงอยากสวยเข้าพันทิปนี่เราไม่โดนด่าเละเหรอเนี่ย
ก็คงจะไม่ได้เกิด
ไม่ ไม่เหลือชิ้นดีไว้ให้เชยชมประมาณนี้นะ
เออ เออเขาบอกว่าพากย์เสียงไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็คือไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
คือเขาอาจจะตั้งความหวังไว้ว่าหญิงรัฐาคือจะแบบว่าสามารถทุกสิ่งอะไรอย่างนี้หรือเป้ล่าโอ้
ไว้สู ง อะไรจะประมาณนี แต่พอถึงเวลาไม่ใช่
อืม
อืมเพราะว่ากันไป
ก็เรามีเสียงสัมภาษณ์ไปฟังหญิงรัฐาเขา
ค่ะ
แก้ตัว เอ้ยไม่ใช่แก้ตัวสิเขาให้ความคิดเห็นว่าอย่างไรค่ะไปฟังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่รู้สึกยังไง
ไม่นะหญิงว่ามันก็แล้วแต่มันก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบแหละหญิงว่ามันก็แล้วแต่นะแล้วแต่วิจารณญาณ
ค่ะ
ที่ชมก็มีที่ไม่ชมก็มีมันก็ต้องทำใจอะค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทาง Disney International ก็ส่งโล่มาให้ว่าเขาขอบคุณที่เราได้ร่วมงาน แล้วก็เราได้โพสต์ไปใน IG แล้วบอกว่าเป็นการร่วมงานการพากย์ที่ดีของเขาแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากใน box office ในเมืองไทยอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนแบบหวังว่าคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ส่วนตัวเรานอยกับข่าวไหมคะที่แบบว่ามันแบบเป็นส่วนเล็กที่เขาแบบว่ามาวิพากษ์วิจารณ์เราแบบนี้
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันก็มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงก็ตามร้องเพลงก็ตาม
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนชอบและไม่ชอบก็ต้องทำใจ
อืมแล้ว ค่ะแล้วอย่างงานพากย์เสียงแบบนี้มันมีความยากง่ายยังไงไหมคะพี่
โหยากค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่พากย์อะเพราะว่าต้องขยับปากให้เท่ากันสองคือ mood and tone หญิงอยากให้ลองกลับไปฟังทั้ง soundtrack แล้วก็พากย์ไทยดู หญิงว่าหญิงค่อนข้างเกาะรายละเอียดของแองเจลิน่านะคะ แล้วก็โทนเสียงด้วยหลาย ๆ อย่าง ก็อยากให้ลองดูแบบเทียบกันไปเลยอะหญิงว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะเขาก็
แก้ตัวให้เรียบร้อยแล้วคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไม่ก็คือเขาก็
ดิฉันฟังคุณเนี่ยแหมพูดทุกอย่าง
ทำ เขาก็ทำเต็มที่ตามหน้าที่ของเขาแหละแหมคุณจะไปคาดหวังอะไรกับ
อืม
มากมายเนาะ
ประมาณว่านะไม่พอใจก็ได้อะไรประมาณนี้
เออแค่นี้ก็เก่งแล้ว อะไรอย่างนั้นแหละ
อืม ดิฉันไม่ได้พูดของหญิงนะ
คนวิจารณ์คนวิจารณ์
ดิฉันว่าคุณ
อ๋อว่าฉันเหรอคะว่าทำไมคะเนี่ยอ่ะมีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย
เจ็ดวิธีสวย
ทำอย่างไรให้ขนตางอน
อ้าวง่ายนิดเดียวดัดสิคุณ
ยาว
ยาวมาทีหลังเติมดิ
งอนยาวแล้วก็ต้องเป็นธรรมชาติด้วย
ขนตาปลอมไง
no ธรรมชาติค่ะ
อ๋อ ยกให้คุณ
เขาบอกว่าขนตาผู้หญิงเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะในกระบวนการการแต่งหน้าในหน้าของเราเนี่ยค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกคนก็อยากบอกว่ามีขนตายาวขนตางอนขนตาแบบว่าเนาะคือแม้แต่จะนอนก็ต้องงอนน่ะ
อืม อ่า
คุณพี่คะ
ใช่
ทำอย่างไรคุณให้สวย งายาวงอนเป็นธรรมชาติจะบอกเงางาม
ให้สวยอาร์มเหรอ
<laughs> ข้อที่หนึ่ง
อ่า
ปัดด้วยมาสคาร่าที่ช่วยปรับขนตาให้ยาวขึ้น
เอ๊ะคุณอย่างนี้โฆษณาให้มิทีนหรือเปล่ามิทีนก็โฆษณาอยู่นะว่าขนตายาวงอนก็มีปัดปัดเสร็จแล้วก็มันจะมีชั้นสอง
เขามีหลายยี่ห้อคุณเขามีหลายยี่ห้อ
อ๋อโอเค
มาสคาร่าก็คือตัวที่เดี๋ยวจะบอกเผื่อบางคนน้องๆหรือคนไหนที่เพิ่งจะหัดแต่งหน้าอาจจะยังไม่รู้จัก
โอ้แสบตานะคุณมัสคาร่าเนี่ยตัวดีเลยทำให้ตาดิฉันเนี่ยอืม
ค่ะ มาสคาร่าก็คือตัวช่วยให้ขนตาเรายาวปรับลุคให้ตาดูสวยคมยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโดยเฉพาะสาวๆคนไหนที่ปรารถนาที่อยากจะมีขนตาที่ยาวแล้วงอนทั้งวันนะก็ต้อง
อืม อืม
เลือกมาสคาร่าที่มีตัวช่วยปรับให้ขนตาเนี่ย
ยาวขึ้น
เขาเรียกยาวขึ้นด้วยแล้วก็ช่วยให้ขนตาแบบว่าไม่เป็นไหลเป็นคราบเป็นดำหมีแพนด้าอะไรอย่างนี้ต้องดู
อืมอืม อืม เอ๊ะหมีเบลล่านี่มันมีบางแบรนด์นะคุณไม่ใช่ว่าไม่มี่นะ
ใช่ใช ใช่ค่ะก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที
เออ ระวังนิด่นึงสาวๆเออ
ใช่ค่ะอันที่สองคือกินโปรตีนเสริมอย่างเพียงพอ
ไม่ใช่กวนโปรตีนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> จริงๆเขาบอกว่าการให้การงอกของขนตายาวขึ้นได้เนี่ยโดยเฉพาะ
กินนะกินนะ เออ กินอะไร
ผักและผลไม้สำคัญคุณ
ไข่เนื้อสัตว์
แต่การกินโปรตีนอย่างเพียงพอเช่นไข่เนื้อสัตว์ปลาและนม
อืม อืม อืม
ก็มีความ จำเป็นเหมือนกันช่วยเร่งเหมือนกัน
คุณไม่กินข้อไหนบ้างดิฉันถามหน่อย
ฉันไม่มีไม่กินค่ะฉันกินทุกอย่าง
แม้แต่ข้อเดียวใช่ไหม
ฉันกินทุกอย่าง
เป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมดิฉันกับน้องบีมตอนนี้นะคะตั้งแต่ทิ้งห่างซีรีส์ดิฉัน2 โลครึ่งคุณเธอเท่าไหร่
สามโลค่ะไม่น้อยหน้าค่ะ3 กิโล
ค่ะ เราแย่งกันค่ะไม่ใช่แย่งกันสวยนะคะแย่งกันอ้วนค่ะตอนนี้หน้าบานเต็มจอค่ะไม่ต้องสงสัย
เออ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่
อืม ซีรีส์กลับมานะคะเราตั้งความหวังไว้ที่ซีรีส์นะอย่างอื่นเราไม่สน
ใช่ค่ะ ตัวที่สี่คุณพี่คะแปรงขนตาก่อนปัดมาสคาร่า
ค่ะ แปรงยังไงเอาแปรงสีฟันมาแปรง
ก็คือ no ไม่ใช่ค่ะ <laughs> เขาจะเป็นแปรงเหมือนแปรงมาสคาร่านั่นแหละใช่แต่เราปัดก่อนอะไรอย่างนี้
เล็กๆ ปัดให้มันอยู่ในระดับที่ดัดได้
ปัดทุกครั้งปัดเบาๆนะคะด้วยแปรงอันเล็กเพื่อกระตุ้นให้ขนตานั้น
อืม อืม
ยาวและยิ่งขึ้นเหมือนการหวีผมนั่นแหละ
ดัดขนตาถาวรไปเลยคุณ
ไม่ได้ค่ะอันนี้ธรรมชาติเราเน้นธรรมชาติข้อ 5
อ้าวเหรอธรรมชาตินะลงโทษ
ทาด้วยวาสลีนค่ะเอ๊ะ
เอ้า
ตกใจใช่ไหมคะจริงๆแล้ว
ทาส้มเจกมาทา ขนตา
ไม่ได้ตกติกเด้อ อีดิท อ่ะทาวาสลีนคุณพี่คะวาสลีนมีความทุกคนจะคิดว่าเอามาทาแบบว่าตรงที่
ไม่เลย ข้อศอก
กร้านหัวเข่า
ส้นเท้าอ๋อจริงๆมันทาได้หลายส่วน
ทาขนตาได้ค่ะคุณ
ขนที่อื่นทาได้ไหม
คิ้วก็ได้จอนก็ได้
ข้างล่างได้ไหม
เราเห็นเราดูในพันทิปเหมือนกันแบบว่ารีวิวเขาเรียกอะไรนะรีวิวการแต่งหน้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าสาวๆหลายคนบอกว่าการใช้วัสลีนทาขนเนี่ย
ขนจะยาวขึ้น
ใช่ทำให้ขนดกขนยาวขึ้นเอ๊ะตากล้
ทาข้างล่างได้เปล่า
องของเรา ก็สะกิดกันเดี๋ยวจะกลับไปใช้แล้วคืนนี้ ทาอะไรกัน
ดิฉันถามคุณไม่ตอบเลย
อะไร
ทาข้างล่างได้ป่ะ
หมายถึงอะไรคะ
ทาให้มันยาวอ่ะ
ไม่ได้ไม่รู้ดิฉันไม่ทราบไม่เคย เราก็กลับไปลอง
อ้าวต้องกลับไปลองนะคุณผู้ชมใครยาวแล้วโทรมาหาน้องมีมด้วย
<laughs> ไม่ต้อง <laughs> ข้อที่6ลูบด้วยน้ำมันมะกอกก่อนนอน
อ่า
ก็คือเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยอาจจะใส่ cotton bud ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรา
ที่ตา
ปัด ลูบ
เรียนเตือนไว้ก่อนน้ำมันมะกอกเนี่ยมดขึ้นหรือเปล่าคุณ
ไม่คุณ
ตื่นขึ้นมานี่โมโห
<laughs> มดไต่ตา
มันไม่ถ่ายอย่างเดียวดิมันกัดเลยดิคุณ
<laughs>
ระวังนิดนึงค่ะ
ข้อสุดท้ายวิตามิน E ค่ะโลชั่นวิตามิน
ค่ะ
E ก็ช่วยได้เหมือนกันก็เอามาทาลองมาทาดู
ค่ะ ใครไม่รู้จักวิตามินดีก็กรุณาอ่านข้างขวดก่อน
Google ค่ะช่วยคุณได้
<laughs> นะคะช่วงหน้ามีอะไร
ช่วงหน้าเหรอคะเรามีข้อมูลดีๆ
มาดูในส่วน สุขภาพวิธีดูแลสุขภาพกันค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะสักครู่ค่ะ